ส่องโมเมนต์หวานคู่รักพระเอกนางร้าย คบกัน8ปีแตกต่างแต่ลงตัว คบกันมายาวนานกว่า8ปีแต่ไม่ค่อยจะได้เห็นคู่ของพระเอกคนดังมาริโอ เมาเรอร์และจันจิ จันจิรากลับไม่ค่อยโชว์ความหวานผ่านสื่อให้เห็นกันเลยกระทั่งช่วงหลังๆมานี้ที่เริ่มมีโมเมนต์ให้ได้เห็นกันบ้างแล้ว อย่างล่าสุดก็มีคลิปสุดฮือฮาในติ๊กต็อกที่คู่นี้เขาควงกันไปซื้อกาแฟ ดูน่ารักแต่ไม่หวือหวาน่าเอ็นดูสุดๆ ทั้งนี้มาริโอเปิดใจถึงนิสัยของตัวเองว่าเป็นผู้ชายขี้หวงขี้หงุดหงิดและขี้น้อยใจ แตกต่างจากฝ่ายจันจิที่เป็นคนใจเย็นใจกว้างที่ผ่านมาคบกันไม่ค่อยทะเลาะกันเขาพูดน้อย แต่ถ้าออกจากบ้านพูดเยอะมันก็อาจจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆสุดท้ายโอ้ก็จะบอก ผมว่าก็มีบ้างที่ระเบิดออกมาแต่พยายามไม่ให้ไปถึงจุดนั้นบางทีเก็บไว้ ตามสไตล์ผู้ชายแต่ถึงจุดที่คิดได้แล้วค่อยพูดพยายามไม่ให้ช้าเกินไป ก็เป็นความแตกต่างที่ลงตัวชีวิตคู่แฮปปี้ดี